วไกลทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ดู
อ่ะกลับมาพูดถึงธุรกิจที่น้องไอด้าทำอยู่ตอนนี้บ้างมีอะไรบ้างคะตอนนี้
หลักๆก็จะทำเป็นเครื่องประดับ handmade ค่ะ
หนูทำเอง
อย่าง
ทำเอง
ที่เราใส่
ที่พวกเราใส่กันทุกคนเลย
ที่พวกเราใส่กันอยู่
ของน้องไอด้าหมด
ชื่อแบรนด์ว่า
Miss and Missus ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนนางแล้วก็นางสาว
Missus
ไอด้าออกแบบเองหรือเปล่าคะ
ออกแบบเองค่ะ
แล้วมาทำธุรกิจตุ้มหูได้ยังไงเอ่ย
เหมือนช่วงนั้นที่มีน้องอะค่ะ ร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงแล้วทีนี้คุณหมอก็เหมือนแบบให้หยุดรับงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูว่าเป็น hyper อยู่นิ่งไม่เป็น แล้วเราชอบทำอยู่แล้วไงคะคราวนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเยอะเพื่อนก็แบบขายไหม
อืม
ถ้าเยอะขนาดนี้
ตอนแรกกะว่าทำหนุกๆไง
ค่ะ
พอขายไปกันใหญ่เลยทีนี้ลูกค้าลูกค้าชอบไงเวลาขายขายทางไหนบ้างคะไอด้าค่ะ
ขายดี
ก็จะทางออนไลน์ค่ะ ทาง Instagram Facebook แล้วก็มีไปออกตามบูธตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เวลาดาราเขามีดาราบูธดาราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เวลาไปขายของนี่นะน้องลาลาเบลช่วยขายน่ารักมากเลยช่วยยังไงอะคะ
ขายช่วยยังไงลูก
ก็ชอบแบบว่าดูกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าอารมณ์ดีๆนะ
นี่ไงเขายื่นให้ไหนดูซิลูก
บางทีมีแบบว่าใส่ถุงเลยนะคะ ใส่ถุงแล้วเดินไปยื่นให้เลย
บังคับซื้อ
ห้ามซื้อป้าห้ามซื้อยังไม่หมดนะ นอกจากเครื่องประดับแล้วเนี่ยก็ยังมีขนมพายของคุณยายอีกด้วย
มีพายด้วย
อันนี้ช่วยคุณแม่ขายด้วย
จริงๆเป็นพาย homemade ค่ะ คือจริงๆต้องเรียกว่าเพื่อนๆจะเรียกกันว่าพายมารยาท
ทำไมอะทำไมอะ
เริ่มแรกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขายพายอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เหมือนเวลาไปออกบูธหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาคนเขาจะขอถ่ายรูปเขาเกรงใจ เหมือนแบบจะซื้อต่างหูบางคนก็ไม่ได้เจาะหรือแบบราคาสูงอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าเออลองแบบทำเป็นขนมเล็ก ๆ น้อยๆไหมอะไรเงี้ย ก็เลยโอเคให้ที่บ้านลองทำดู แล้วเราก็เอามาขายเป็นพายมารยาทเวลาจะขอถ่ายรูปเขาจะได้ซื้อแล้วแบบโอเคเล็กๆน้อยๆอุดหนุนแล้วก็ถ่ายรูปด้วย
มีกี่ไส้คะที่นี่
มีสามรส
ค่ะนิดนึงพวกคุณเวลาตอนคุณสองขวบเท่ากับลาลาเบลพวกคุณทำอะไรอยู่อะ
โอ้นั่งเล่นขี้ตัวเอง โอ้ยสองขวบพี่แหม่มมันเด็กมาก
ไม่ได้เลยว่ะ
ป้าตักขออันนึงได้ไหมลูก
นะคะ
นะป้าตักขอชิม
ให้เขาให้เธอ
ขอบคุณค่ะลูก
ขอขออันนี้ได้ไหมลูกแบ่งกันนะโอ้ยขอบคุณค่ะ
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างสำหรับขนม
กลายเป็นขนมขายดีค่ะ
มันขายง่ายไง
ใช่ขายง่ายด้วยอะไร
ง่ายด้วย
มันก็น่าจะขายดีหรอกอร่อย
เป็นไงคะ
ขอที่เราขอหลานที่เราลองขอที่
ข้างล่างมันแบบหนึบๆสตรอเบอรี่
ไม่
จะบอกว่าเห็นว่าช่วงนี้นะคะ น้องเตรียมเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วแบบนี้แบ่งเวลาดูลูกยังไงงานก็ต้องทำของก็ต้องขายด้วยอ่ะ
เหมือนช่วงนี้โชคดีค่ะ เขาเข้า pre เข้าไป pre ก่อนแล้ว เราก็จะมีเวลาช่วงแบบใช่ค่ะ ช่วงเก้าโมงจนถึงประมาณบ่ายสาม
อ๋อ
คนนี้ก็จะแบบไปอยู่โรงเรียนแล้ว
เวลาไอด้ากลับดึกนะคะ แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าต้องมาทำอาหารให้ลูกทานไหมคะเนี่ยมีเวลาไหมเนี่ย
ก็พอมีเวลาค่ะ ถ้าไม่กลับดึกมากส่วนใหญ่ก็จะทำเมนูง่ายๆใช่ค่ะ
แต่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ต้องบอกนะคะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากๆนะคะ จะช่วยให้ความจำดีแล้วก็พัฒนาการทางสมองโดยเฉพาะของเด็กๆเนี่ยนะแข็งแรงแล้วก็มีพัฒนาการดีฉลาดตอนเช้าน้องไอด้าทำอะไรให้ลูกทานบ้าง
จริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวผัดไม่ก็โจ๊กอะค่ะ เป็นอะไรที่ง่าย ๆ แต่ว่าเราเน้นแบบให้มีประโยชน์เนาะ
เอองั้นเดี๋ยวให้น้องไอด้าโชว์ฝีมือหน่อยเนาะเพราะว่า
ใช่
จะดูเอาไปทำให้น้องปูทานบ้าง
ได้เลย
ไอด้าคะจัดมาเลยค่ะ
เมนูอะไรคะ
วันนี้เมนูมีชื่อว่าโจ๊กไก่แฟนซีค่ะ คือเป็นเมนูโจ๊กธรรมดา แต่เราจะทำให้มันไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ยังไงคะไม่ธรรมดา ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะคะรสไก่ข้าวโพดหนึ่งซองค่ะ ที่เราเลือกใช้โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็เพราะว่ามันทำง่ายค่ะ ไม่กี่นาทีก็เสร็จ และที่สำคัญเนี่ยเราก็มีเวลาเพิ่มที่จะไปทำให้เมนูดูน่ากินขึ้นค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดแครอทแล้วก็สาหร่ายถั่วลันเตาเนื้อไก่ฉีก
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้มมาแล้วก็ฉีกเนาะฉีกเป็นฝอย
ทำไหม
อันนี้ชีสค่ะ
ว้าวมีชีสด้วยอ่ะ
เต้าหู้ค่ะ
ๆ
แล้วก็
ไข่เจียว
อันนี้เป็นไข่
เจียว
ฟักทอง
ที่สำคัญเลยต้องมีโจ๊กกึ่งสำเร็จ
โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป
นะคะรสไก่ข้าวโพดหนึ่งฟอง
ใส่เลยไหม
แล้วลาเบลชอบอันไหนคือลาเบลชอบอันไหน
ชอบอันไหนคะ
ชอบทุกอันเลยค่ะ
อันนี้ข้าวโพดอันนี้อันนี้ป้าชอบอันนี้ป้าชอบอันนี้
แล้วทำยังไงทำยังไง
อ่ะเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ยังไง คะ
อย่างที่หนูบอกว่ามันง่ายมากค่ะ คือเราก็ฉีกก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวป้าตัดให้นะลูกลาลาเบลนะ จริง ๆ ง่ายเนาะเมนูนี้เนาะ
ง่ายมาก
อ่าลาลาเบลเท
เลยลูก แล้วก็ใส่
เติมน้ำนะ
เติมน้ำเลยเนาะ
เติมน้ำแล้วไงต่อคะ
ปิดปิด
ปิดฝาไว้
เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คน
คนให้เข้ากันไม่ต้องปิดฝาง่ายมากจริง
โอ้แค่นี้เสร็จ
สองนาทีค่ะค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันทำง่ายมาก คือเราแค่ฉีกซองโจ๊กแล้วก็ใส่ชาม
ป้าจะรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
เติมน้ำร้อนคน สอง นาทีเสร็จค่ะ
นี่ไง
แค่นี้เลย
โอ้
พูดถึงการทำโจ๊กนะสมัยนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยสมัยก่อนนี่นานมากเลยกวนแขนแทบจะหักเลยอะ
นี่สองนาทีเสร็จ
ได้โจ๊กแล้วและที่ว่ามันไม่ธรรมดานี่อ่าทำยังไงต่อคะ
ใจเย็น
ใช่ไหมคะไอด้า
ใช่จริงๆ เราจะมีส่วนประกอบที่เตรียมเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าโจ๊กอีกทีนึงด้วยค่ะ ให้เป็นรูปหน้าคนน่ารักน่ารัก
ทำ
แล้วลูกก็จะกินผักได้เนียนขึ้นด้วย
อ่า
จัดให้เลยนะคะ เอาเต้าหู้ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมมาวางเป็นลูกตาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอาไก่เส้นๆมาวางเป็นจมูกก็ได้ ส่วนแครอทถั่วลันเตาข้าวโพดมาเรียงต่อกันเป็นปากยิ้มน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียว
ในระหว่างที่แต่งหน้าโจ๊กอยู่เนี่ยนะคะ ก็ลองให้ลูกๆมาแต่งด้วยก็ได้ ชอบไหมคะลาลาเบลชอบไหมคะชอบหนูชอบอันไหนลูกหนูชอบอันไหนคะ
ชอบอะไรคะ
ข้าวโพดสาหร่าย
แบบนี้พี่ชอบมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ง่ายดีแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ พูดถึงนะท็อปปิ้งที่เห็นตรงนี้เนี่ยอย่างอื่นเราก็ดัดแปลงได้นะ ลองไปเปิดตู้เย็นดูนะดูของในตู้เย็นดูนะคะ หรือจะไปเอ่อร้านนะตามปากซอยอะไรเงี้ยนะคะ เป็นพวกแบบว่าซีเรียลต่างๆ ฟักทองชีสสาหร่ายนะคะ หรือจะเป็นแบบว่าพวกไข่ต่างๆเนี่ยก็ได้เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย
แบบเนี่ยทำได้หลากหลายไม่ซ้ำแค่เราเปลี่ยนท็อปปิ้งที่ใส่ในแต่ละชามเท่านั้นเองในแต่ละวันนะคะแล้วแบบนี้เนี่ยก็จะได้เมนูที่อร่อยดี แล้วก็มีประโยชน์ครบรสเลย
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำด้วย
ใช่
นี่ไงลองดูโจ๊กฝีมือ คุณแม่กับคุณลูกนะคะ น่ากินมาก ๆ เลย
นี่ไงนี่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ทุกคนทุกคนบอกรสชาติสิ
อร่อยอ่ะ
กินกับ
แบบว่าเนื้อข้าวนะคะข้นฟูเหมือนต้มโจ๊กสดๆเลยแล้วก็หอมด้วยนะคะ
ป้อนหมาบ้าง
แต่ว่าไม่ใช่แค่อร่อยแล้ว
แม่
มีประโยชน์ด้วยนะ ข้าวนะนี่เลยมีเขาเรียกว่ามีวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม นะคะ แล้วก็ บี หก นะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยไปหาใน Google มาเรียบร้อยนะคะว่าป้องกันโรคโลหิตจาง โรคเหน็บชา แล้วก็ช่วยการไหลเวียนของโลหิตด้วยนะคะ มีประโยชน์ด้วย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะทำง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยแบบนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพวกเรานะคะเมียจ๋าทั้งหลายจะไปทำให้สามีได้ทานบ้างนะคะ นี่ถ้าทำให้สามีเราทานนะ เราใส่ไข่ลวกลงไป
โอ้
โดบไงโดบสามีกันนิดนึง
มันเป็นอย่างนี้เอง
กี่ฟองดีคะ
ล่ะ
กี่ฟองดีคะ
เท่าทุนละกันคนละสองฟอง
คนละสองนะ
โอ้วันนี้อิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องไอด้ามากๆที่มาทำเมนูเด็กแสนอร่อยให้ชิมวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายนะคะอยากจะให้น้องไอด้านะคะ ฝากถึงคุณแม่ที่ตอนนี้กำลังเป็น single mom เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเหนื่อยเครียดร้องไห้ท้อแท้ คิดว่าตัวเองแบบว่าอยู่ไม่ได้
ก็อยากให้ทำใจของเราอะให้แข็งแรงดีกว่าค่ะ คือบางคนผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาสมมติมีความรักมักจะเอาตัวเองไปผูกติดกับฝ่ายชาย แล้วก็พอเหมือนเราล้มเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายืนเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วทุกคนยืนด้วยตัวเองได้ค่ะ อยู่มาตั้งแต่แรกยังอยู่ได้เลย
ถูกต้อง
นึกถึงครอบครัวไว้ดีกว่าคนที่เขาเสียใจไปกับเรามันมีเยอะกว่า
ตอนไม่มีเขาเรายังอยู่ได้
เรายังอยู่ได้เลยค่ะ
นี่คือเรื่องราวดีๆ จากสองแม่ลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการสมาคมเมียจ๋าของเราสรรหาแต่เรื่องราวดีๆ มาให้คุณผู้ชมชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับพวกเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ
ค่ะ
และเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้